ภาษีภาษีเท่ากับอันนี้ทดไว้ทันครั้งนอกนะคะทดไว้ค้งนอกภาษีเท่ากับนะคะให้เอาเงินค่างวดค่ะสองแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยชุดที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะบอกค่ามวดค่ามวดสองห้าเก้า สามศู 300, 000, ที่เป็นค่างวดคูณ12ก็คือ12เดือนทางภาษีเดี๋ยวเอาค่างวดมาลงเลยนะฮะได้เท่ากับ3ามล้านสามหนึ่อันนี้เวลาเราคำนวณภาษีกันได้ไดนติดควรของ leasing นะคะต่อไปค่ะทางบัญชีเทียบเลยทางบัญชี บันทึกไปเท่าไหร่แล้วให้ทุกท่านดูชุดที่สิบหกค่ะทะเบียนทรัพย์สินอ่ะลำดับที่สิบสี่เลยนะคะอันนี้คือชุดที่สิบหกหน้านี้เนยเลยนะคะที่เป็นเครื่องจักรนะคะ ลำดับที่14ที่เขียนว่าเครื่องพิมพ์6สีแมนโลแลนดนะคะตัวเนี้ยเขาซื้อมาในราคาที่รวมค่าติดตั้งเแค่11ล้านแล้วมาซ่อมมาติดตั้งอีกรวมกันเป็น12ล้าน12ล้านแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคาในปีคิดค่าเสื่อมราคาในปีอาจารย์มนุษย์ช่วยวงกลมให้หน่อยค่ะ2 3 9ล้าน9 0 9 9 9 9, 9, 9, 9 8, อันนี้ค่าเสื่อมในปีเพราะฉะนั้นเราจะเอาค่าเสื่อมราคาในปีตัวเนี้ยไปตั้งเพราะว่าทางบัญชีมันเป็นการคิดค่าเสื่อมเป็นค่า้จ่ายไปเทียบกับทางภาษีนะจาย์กลับไปที่กระดานค่ะแล้วก็ไปบวกกับดอกเบี้ยจ่ายที่เกิดจาการ leasing นะเอายอดมัสัคู่มาเลยนะคะสองสามเก้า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  บวกอันนี้คือค่าเสื่อมมันกรณี leasing ต้องทำแบบนี้เสมอทีละตัวเลยนะคะแล้วก็ไปบวกบวกกับดอกเบี้ยจ่ายที่เกิดจากการ leasing ซึ่งดอกเบี้ยจ่ายที่เกิดจากการ leasing ดูที่งบทดลองได้เลยค่ะ หน้าสี่ที่ว่าเป็นดอกเบีย้ยคือดอกเบีย้ยตัวนั้นที่เกิดขึ้นมันมาจากวิซิ่งตัวเดียวเลยนะคะห้าสามสองหนึ่งแปดหนึ่งรวมกันได้เท่ากับทางบัญชีสองเก้าสามสองหนึ่งแปดศูนย์จุดแปดศูนย์ไปเทียบกับทางภาษีค่ะ ภาษีบอกว่าสามารถเป็นค่าใช้จ่ายได้ถึงสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งมืนหกร้อยเอ้ยหนึ่งมื่นหนึ่งพันหกร้อยแต่ทางบัญชีบันทึกค่าใช้จ่ายไปเพียงค่าใช้จ่ายของทางบัญชีแบ,บ่งเป็นสองตัวคือค่าเสื่อมราคากับดอกเบี้ยจ่ายสองเก้าสามสองหนึ่งแปดศูนย์จุดแปดศูนย์หาผลต่างค่ะหนึ่งเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเก้าจุดสองศู บัญชีไปบันทึกแค่สองล้านเก้าสามารถหักได้เพิ่มอีกหนึ่งเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเก้าจุดสองศูนย์มันมาแบบนี้ไม่เหมือนค่ารับรองนะค่ารับรองทางบัญชีเท่าไท่เท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นกรณี leasing เป็นกรณีเดียวที่คุณสามารถหักได้เพิ่มอีกคือคุณไม่ต้องมีบินอะไรเลยคุณมีแค่นี้แหละคุณเอาค่างวดตัวนี้มาตั้งเลยคือทางภาษีเขามองตามค่างวดแต่ทางบัญชีต้องบันทึกเป็นค่าเสื่อมราคานะ ถ้ามันไม่ถึงกับค่างวดคุณก็หักได้เพิ่มไม่ต้องบันทึกบัญชีเพิ่มนะคุณหักได้เพิ่มในการคำนวณภาษีเงินได้ที่ติบคนได้เลย